คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจสล็อตทุกท่านฮะ กลับมาเจอกับเซียนตุนอีกแล้วครับ วันนี้กับเกมดีๆ เกมนี้ฮะ Dream of Macau นะฮะ ความใฝ่ฝันของมาเก๊าฮะ สล็อตเกมสุดคลาสสิกอีกหนึ่งเกมจากค่าย พี จี สล็อตฮะ วันนี้มาด้วยทุน สองร้อย บาทนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูฮะ สองร้อย บาทนี่ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอนฮะ โอเคเราไปปรับ bet กันฮะ ไปกันหมุนละยี่สิบละกันสิบหมุนรู้เรื่องฮะ มา หมุนแรกว่ายังไงจะมีไม่เอ้าโหสาม scatter เฉย ขาดตัวเดียวเข้า free spin เรียบร้อยดีครับ โอ้โห มาถึงก็หวดเลย โอ้โห เปิดตัวอย่างพระเอกฮะ วันนี้สวยงาม โอ้โห มีแตกอีกต่างหาก โอ้โห ยังไง โอ้โห ดูยังแตกอยู่ โอ้โห ยังไง โอเค โอ้โห สวยงามมากฮะ ดอกแรกกดไปสี่ scatter ฮะ สิบห้าการหมุนฟรีฮะ จัดเต็มครับ มาดูกันหมุนแรก โอ้โห เงียบ ไปต่อเลยเออ มีแตกแล้วหนึ่ง ลงมาเออ เด้งสอง สวยงาม ตัวคูณเพิ่มไปว่ายังไงสวย คูณ อื้อหือ แหม่คูณน้อยไปหน่อยฮะ เด้งน้อยไปนิดนึงมาลุยกันต่อ ยังเด้งอยู่อะไรก็ได้ให้เด้งต่อเนื่องเข้าไว้ฮะ ยิ่งเด้งนานยิ่งอยู่ในเกมนานยิ่งตังเยอะครับเกมนี้ฮะ ตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการเด้งครับ ไปกันต่อเลยยังเหลือให้ลุ้นกันอีกยาวๆ ว่ายังไงโอ้โห มันจะเงียบนานเกินไปแล้วลูกพี่ เออ สวยงาม ดอกนี้เต็มจอ โอ้โห สองเด้ง สวยๆไป คูณแปดแล้ว โอ้โห แม่ไม่ยอมเด้งอีก ว่ายังไงดอกนี้ โอ้โห แตกไปก่อนลงมาสวยงามเด้งไปจัดไปอีกดิ แหม่กดไปทีละเด้งสองเด้งฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ บอกเลยกำไรไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ว่ายังไง เด้งไป โอ้โห มีอีกไหมโอ้โห แหม่มา เหลือสามหมุนว่ายังไงจ้าสองหมุนมาไหม โอ้โห ว่ายังไง โอ้โห ดอกนี้แตกสวย ลงมาว่ายังไง แม่สะสมไป ดอกนี้ยังไง โอเคดูเงินรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ ได้ไปพันสามร้อยยี่สิบหกบาทฮะกำไรสวยๆฮะ ยังไม่หนำใจฮะมา ไปปรับ bet กันหน่อย ไปลุยกันหมุนละร้อยมา ขึ้นหลักร้อยกันแล้ว โอเค หมุนแรกลุยกันเลยว่ายังไง โอ้โห หมุนแรกเงียบลุยต่อดิ ยังไง เงียบไปสองว่ายังไงโอ้โหเงียบไปสามอย่างเงียบนานเฮ้ยว่ายังไงเนี่ยเออแตกไปหนึ่งว่ายังไงจะอ้าวสาม scatter ครับมีรุ่นเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหเต็มข้อฮะสิบห้าการหมุนฟรีอีกแล้วครับวัยรุ่นโอ้โหมาหมุนแรกยังไง เงียบไปหนึ่งโอเคดอกนี้มีแตกประเดิมไปก่อนไม่เด้งลุยต่อเลยว่ายังไงจ้าอย่างเงียบนานโอ้โหขอจ่าจ่าสักดอกสองดอกสวยงามดอกนี้ลงมาโอ้โหไม่ยอมเด้งอีกเก้าหมุนสวยงามดอกนี้ปัดเดิมไปสวยงามสองเด้งสามเด้งไปดิว่ายังไงโอ้โหสามเด้งสวยๆลงมาต่อเนื่องไปโอ้โหเออดอกนี้สวยงามเด้งต่อไปว่ายังไงโอ้โห ว่ายังไงกดไปพันกว่าใช้ได้ลุยต่อเจ็ดหมุนยังไงโอ้โหตอนนี้อยู่คูณแปดเหลืออีกห้าหมุนมีไม้สวยงามแตกไปก่อนลงมาเด้งไปสวย มาจัดไปอีกเด้งวายมาแล้วโอเค โอ้โหทรงดีคูณสิบเอ็ดแล้วว่ายังไงต่อเนื่องไปลูกว่ายังไงเออทรงสวยดอกนี้นะเงินรางวัลก้อนโตไปดีโอ้โห สองพันห้าสิบบาทฮะดอกนี้สวยงามแหม่ มามามาไปลุยกันต่อว่ายังไงดอกนี้ สามหมุนมีไหมเออเด้งไปเด้งไปสวยงามเด้งหนึ่งแล้วว่ายังไงโอ้โห กดสองเด้งไปพันกว่าอีกสองหมุนหนึ่งหมุนว่ายังไงจ้าหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงโอเค มาดูรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ได้ไป ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทฮะโอ้โห กำไรเริ่มเห็นแล้วฮะมามามาขยับ bet ลุยกันต่อเลยไปกันตาม step เลยฮะ maximum bet สี่ร้อยบาท bet สูงสุดว่ายังไงประเดิมแตกแรกไปอืมสองเด้งสวยๆลงมาเอ้าโอ้โหดู สี่ scatter ครับเรียบร้อยดีครับสิบห้าการหมุนฟรีฮะโอ้โห แล้วหมุนสี่ร้อยด้วยฮะโอ้โห จัดเต็มฮะดอกนี้แม่เงียบไปสองหมุนว่ายังไงโอ้โหสามหมุนผ่านไปโอ้โหอะไรเนี่ยห้าหมุนแล้วว่ายังไง โอ้โหเงียบยาวอย่าทำให้พี่ผิดหวังขอจัดจ่าสักดอกเออเด้งไปก่อนว่ายังไงเออส่งดีลงมาเออสวยงามไปเด้งไปโอ้โหสวยนี่แหละสะสมไปก่อนตัวคูณเริ่มมามาลุยต่อโอ้โหอย่างเงียบนานเออไป เด้งไปสวยเด้งสวยดอกนี้โอ้โหมีวายแล้วยังไงสวยงามอย่ารอช้าโอ้โหดอกนี้ดอกนี้มีตังครับโอ้โหดอกนี้สวยงามดอกนี้มีตังกระเด้งขึ้นจอแน่นอนไม่ต้องสืบฮะดูโอ้โหเด้งรัวขนาดนี้โอ้โหบอกเลยดอกนี้มาดูฮะโอ้โหไหลยาวๆทะลุหมื่นไปแล้วฮะโอ้โห เมกะแล้วว่ายังไง ไหลไปโอ้โหโคตรสุดฮะดอกนี้ทะลุสองหมื่นเรียบร้อยเงินรางวัล super mega ยังไหลอยู่ฮะ โอ้โห ตึงๆเลยดอกนี้ สี่หมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาทครับดอกเดียวรู้เรื่องเลยฮะโอ้โห แม่ลุยกันต่อฮะยังเหลืออีกหลายหมุนเอ้าสามหมุนแล้วว่ายังไงสองหมุนมีไหมเออยังแตกอยู่ลงมาแหม่ไม่เด้งสะสมไปสวยงามหนึ่งหมุนยังไงเออยังมีแตกอยู่ฮะแตกสะสมไปลูกว่ายังไงหมุนปิดสกอร์มีไหมโอเค มาดูเงินรางวัลรวมกันนะ free spin ดอกนี้บอกเลยสุดครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดสิบ บาทนะโอ้โหเป็นยังไงฮะมากับทุนแค่สองร้อยบาทนะโอ้โหดูฮะสองร้อยบาทนี่ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอนฮะดูเอาฮะเบ็ดเสร็จบวกรวมมา หกหมื่น กว่าฮะโอ้โหสุดจริงๆฮะวันนี้แม่ ก็เอาเป็นว่านะฮะถ้าถูกใจโดนใจเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยแล้วกันนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ